สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
คนเยอะมากเลยไอ้ไลฟ์สดอาจจะไม่ได้ชัดเจนเพราะว่าน้องมัดเข้าเข้าไปที่หน้าเวทีไม่ได้นะครับ ได้พักแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับผม เออ
แต่ว่าจะให้จะให้วันในวันเกิดตัวเอง
เออ ขอบคุณบ้าน เอ บี นะครับ
อันนี้ไง
ช่อนี้หนึ่งแสนบาทนะครับผมจากบ้านฮัก เอ บี แต่จริงๆแล้วรวมรวมทั้งหมดก็ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ
ขอบคุณนะคะ ของสามีคุณค่ะของสามีคุณแอนเอาอันนี้
นี่ให้น้องเพชรน้องพลอย
เอาไหนถ่ายหน่อยสิ มอบให้กันหน่อยสิ
<laughs> เอาต้องมอบต้องมอบนี่ต้องทำ สุขสันต์วันแม่นะครับ
หอมแก้มไหมคะ หอมค่ะ
น้องพลอย
หอมแก้มพลอย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาอีกรอบรอบนึงจ้ะหนึ่งสอง
อันนี้เขาเก่าตามเลย
น่ะ ข้างหลัง ข้างหลัง
เอาเอานี่ไงนี่ไง อันนี้ของน้องพลอย
ของหนู อ๋อแม่แม่ฝากให้น้องไหนครับขอบคุณครับถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปกับน้าแอนมา
มามา
ถ่ายรูปกับน้องด้วย
ถ่ายรูปกับน้องโอ้ย น้องพลอยเอาไหน
ถ่ายรูปหน่อยครับ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ เห็นเห็นน้องไฮอันเห็นน้องพ่อไฮแม่กับยักษ์ได้ก่อนเอานี่ของหนูนี่
เฮ้ยน่ารักจังเลย จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน
พี่บอกทำงาน
ทำงาน แม่ได้ลองกันนี้ แต่เราคือแต่จากเป็นของนะวันนั้น ขาย จะมีคอนเสิร์ตเดียวของคุณ มีเสร็จ นู่นแหละคือถ้าคาเฟ่เสร็จแล้วก็ไอห้องประชุมเสร็จก็จะจัด grand opening อีกครั้งหนึ่ง เป็นแบบ เวอร์ชันใหม่
ปีนี้ปีนี้กิจกรรมเยอะมากเดือนนี้แทรกเยอะมากเลยเนี่ย
เอาไปวันนี้ยังพ่อเมื่อยหรือได้ลูก
โอ้
เอาเอายังไง ไม่มีแตกไม่มีแตก
คนดูหมื่นเอ็ด
โอ้ ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแบบดำก่อนดำเลยไหมแม่ ดำเลยไหม อย่าลืมนะครับฝากผลงานของแอนแล้วก็บอยด้วยนะฮะเดือนนี้รัวๆเลยอัลบั้มเก้าปีหมอลำใจเกินร้อยซึ่งแหงแง่งแหงง่ามปล่อยไปแล้วนะครับที่ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official นะครับวันที่สิบแปดนี้ของเพลงใหม่ของแอนก็จ่อคิวก็คือ
ออกพรรษาน้ำตาล้นค่ะ
ครับตอนนี้ก็สามารถเล่นได้ในทุกๆแพลตฟอร์มแล้วนะครับเล่นแผ่น่เสียงเข้าไปเล่นใน
ใช
TikTok เยอะๆไปใช้เสียงเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนคืนนี้ใครที่อยู่พิษณุโลกนะคะหรือว่าอยู่ใกล้เคียงก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกับอรดีแบนด์เดี๋ยวแอนเดินทางไปพิษณุโลกต่อ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ ไปปั่นวิวให้ผมต่อเนี่ยเด้อ